สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินนะครับทุกคนวันนี้เราจะมากินเรียกว่าเป็นราชาของผลไม้เลยทุกคนในช่วงนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากทุเรียน แล้วเราจะกินทุเรียนทั้งทีทุกคนกี้ก็ต้องเลือกกินทุเรียนที่มันแบบอร่อยที่สุดแน่นอนว่ามันต้องเป็นทุเรียนภูเขาไฟแล้วครับวันนี้กี้ก็ได้จากนี่เลยครับ Lavadurian นะฮะนี่เข้ามาเป็นกล่องแบบนี้เลยอะครับทุกคนนี่พรีเมียมมากๆนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมา unbox ไปพร้อม ๆ กันนะครับว่าใน Lavadurian ของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนี่เลยเขาจะมีเป็นเหมือนกับข้อแนะนำไหมฮะมีวิธีการปอกทุเรียนดูแลทุเรียนยังไงบ้างการรับประกันนะครับแล้วก็มีบอกเล่าเรื่องราวให้เราด้วยนะครับว่าทุเรียนของเขาเนี่ยเป็นทุเรียนภูเขาไฟจากศรีสะเกษแล้วก็มีการจดสิทธิบัตรอย่างดีเลยนะครับแล้วก็แตกต่างจากทุเรียนภูเขาไฟที่อื่นๆนะครับเพราะว่าที่นี่ครับเขาต้องบอกว่าตัดตอนที่แก่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับผมแล้วตัวแป้งเขาจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วจะมีความอร่อยมากกว่าและเขาก็จะมีตัวนี้ฮะนี่เลยเป็นตัวแบบว่าคอยเช็คว่าทุเรียนของเราอ่ะฮะมันสุกแล้วหรือยังนะครับน่าจะสุกแล้วนะลูกนี้เดี๋ยวเราจะมาปลอกไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะน่าทานขนาดไหนทุกคนเมื่อเรามีมีดปลายแหลมมีถุงมือแล้วนะครับ step ที่สองคือการใช้มีดนะครับเฉือนนะครับผมเฉพาะตัวส่วนที่เป็นหัวของทุเรียนนะครับ นี่เลยครับทุกคนโอเคครับทุกคนเมื่อเราเฉือนออกมาแล้วนะครับเราจะเห็นรอยแยกนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถใช้มีดกรีดตามรอยแยกตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้มือครับฉีกทุเรียนออกมาทุกคนดูสิครับน่ากินมากนะฮะโอเคครับทุกคนเราได้กันมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราปอกตามวิธีการที่ทางร้าน Lavadurian เนี่ยครับผมบอกเรามานะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติกันนะครับว่ารสชาติของ Lavadurian ที่นี่นะครับจะอร่อยขนาดไหนนะครับผมไปเดี๋ยวเริ่มกินกันเลยครับทุกคน อ่าโอเคครับทุกคนเรียบร้อยแล้วกับการชิมนะครับทุเรียนภูเขาไฟจาก Lavadurian ตรงนี้เลยนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะกินทุเรียนที่พรีเมียมขนาดนี้นะครับทุกคนกิโลละ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็สามารถบอกได้นะครับว่าเราต้องการทุเรียนนะครับสุกมากน้อยขนาดไหนนะครับผมรวมถึงที่ร้านเขายังมีการรับประกันด้วยนะครับว่าถ้าเกิดทุเรียนมีการเสียหายระหว่างทางนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามันหมดฤดูไปแล้วทางร้านเขาก็ยินดีคืนเงินด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับสามารถคลิกจองทุเรียนภูเขาไฟอย่างนี้ได้เลยนะครับที่ใต้โพสต์นี้เลยนะครับถ้าเกิดวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์เป็นเพื่อนดูกันเยอะๆนะครับเราจะเป็นกำลังใจให้เราได้เดินต่อไปนะครับผมอ่าลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย